ท่านผู้ชมครับวันนี้มีกระแสพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ
ขนมอาลัว
ใช่ค่ะ
ปกติจะเป็นรูปดอกไม้นะมีอยู่ร้านร้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่สมุทรสงครามมาดามชุบนี่ฮะ
ทำเป็นพระเครื่องแบบนี้ค่ะ
แล้วสีก็เหมือนนะ
ใช่ค่ะ
เห็นแบบนี้ถ้าเกิดมองไกลๆก็คิดว่าใช่ บางคนเขาไม่ถนัดใช้หัวบีบทำขนมเป็นพวกกลีบดอกไม้ใช่ไหมเป็นรูปดอกไม้เลยสอนให้อัดขนมลงแม่พิมพ์ แล้วก็ทำแม่พิมพ์แบบพระเครื่องเพื่อให้น่าสนใจแล้วก็โพสต์ใน Facebook ทีนี้แชร์ไปโอ้โหออเดอร์มาบานเลยเต็มไปหมดนะฮะเจ้าของร้านบอกว่าเอาละมีเสียงตำหนิติติงมาบ้าง เรื่องการรูปแบบเอาพระเครื่องมาทำเป็นขนมแต่เธอบอกว่าก็ส่วนน้อย
ค่ะ
ไม่มากนักส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันคือเรื่องของงานศิลปะเหมือนกับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีขนมญี่ปุ่นหลากหลายที่เป็นรูปแบบต่างๆ
เสียงตอบรับดีค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำขายค่ะ เพราะกะว่าจะทำเพื่อที่จะสอนการอัดอาลัวให้กลุ่มนักเรียนที่เราเปิดคลาสไว้ แต่พอเราลงรูปภาพออกไปอ่ะกลายเป็นว่ามีหลายกระแสเข้ามาแล้วมีคนอยากได้ชื่นชมมากกว่าเสียงดราม่าค่ะ
ถ้ามี พระเจ้าติติงเนี่ยเราคิดจะเลิกทำไหมหรือจะทำต่อไป
คือจริงๆอ่ะไม่ได้ ถกเถียงหรือว่าไม่ได้เซลล์ในความคิดตัวเอง ก็เรากะมีรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ ทีนี้เราหยิบมาทำตรงนี้เพราะว่าเราเห็นท่านอื่นๆทำมาก่อนแล้วแล้วพิมพ์ ใจกันเยอะ
นี่ฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะค่ะ
แต่ คนก็ถามว่าเหมาะสมหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่มันมีคำถามแบบนี้ไงคะคือทางวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะนางสุชาดาหิรัญภัทรานันท์ก็บอกว่าเรื่องนี้หารือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ
ครับ
มีความเห็นตรงกันว่าการที่จะนำวัตถุมงคลที่เคารพของพุทธศาสนิกชนมาทำในลักษณะแบบ อืม
นี่เห็นไหมอย่างเงี้ย่
ใช
เป็นแบบพิมพ์เลยใช่ไหมสำหรับใครที่ไม่ยึดติดในวัตถุทำความดีในทุกๆวันธรรมะอยู่ในใจเราอันนี้เพจเขาบอกนะครับแล้วก็โพสต์ภาพขนมที่มีรูปแบบคล้ายกับพระในญี่ปุ่น
ค่ะ
ของไทยเราก็ขนมอาลัว
อืม
แต่สำนักพุทธบอกไม่เหมาะสมเดี๋ยวต้องตักเตือนไป
ค่ะทางวัฒนธรรมก็บอกว่าไม่ได้ไม่เหมาะ
ครับ
อ่ะ